เรื่อง ต่อยอดมิตรภาพ ต่อยอดมิตรภาพด้วยการให้ความช่วยเหลือ ต่อยอดมิตรภาพด้วยการไปมาหาสู่กัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ต่อยอดมิตรภาพด้วยการร่วมรับประทานอาหารกัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการไปเที่ยวด้วยกัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการให้ลูกหลานได้แต่งงานกัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการซื้อของไปฝากกัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการยิ้มให้กัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการทักทายกัน โอภาปราศัยกัน ต่อยอดมิตรภาพด้วยการห่วงใยเยี่ยมเยียนยามป่วยไข้ การต่อยอดมิตรภาพ ต่อสำเร็จก็มี ต่อไม่สำเร็จก็มี ถ้ายังมีสัญญาต่อกัน ต่อก็สำเร็จ แต่ถ้าหมดสัญญากันแล้ว ต่อเท่าไหร่ก็ต่อไม่ติด ต่อไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ตายจากกันไป เมื่อหมดเวลาแล้ว ก็ควรจะรู้ว่าหมดเวลา ฝืนไปก็เท่านั้น เอาเวลาไปต่อยอดมิตรกับคนที่ควรต่อยอดดีกว่า เดินสู่อนาคตที่มีมิตรภาพ เป็นแรงขับเคลื่อน จริงใจต่อกัน ไม่ขัดแย้งกัน ไม่หักหลังกัน การต่อยอดมิตรภาพ เป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิตย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น